ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับ Jookkui Mini4WD วันนี้นะครับตาม คำขอของ น้องแอม ให้ วิเคราะห์เรียง จากใหม่ไปเก่าแล้วกันครับ เริ่มจาก MA ครับผม ที่เขาทามิย่าเขาออกมาก็คือตัว Blast Arrow ครับ ปัจจุบัน Blast Arrow เป็นเช่นนี้ไปแล้ว ตัดปีกตัด body หน้าออกไปแล้ว แล้วก็ระเบิดซุ้มล้อไปแล้ว ครับผม เรามาว่ากันว่าที่ โครง MA ก่อน เขาออกแบบมาเพื่อให้เสถียร แล้วก็ ที่เปลี่ยนจาก MS มาก็คือไอตัว
ตัวนี้ครับ
ล็อก มอเตอร์ ซึ่งถ้าเป็น MS สมัยก่อนเนี่ย ก่อนหน้านี้จะเป็น MS ซึ่งแบบว่าแกะยุ่งยากใช่ไหมครับ แกะยุ่งยากแล้วก็บางทีเนี่ย ไอตัวตรงนี้มันจะหักไป ผมก็ต้องใช้น็อต ขันทะลวงขึ้นมาแล้วเอาไอ เนี่ยหมุนล็อกไว้ไม่ให้ ตัว ล็อกมอเตอร์มัน กระเด้งขึ้นมาตอนวิ่งอยู่ ครับเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่า ยุ่งยากหน่อยนึง ฮะ ก็ตัว MS เนี่ย ตามเขาบอกนะฮะ จะบอกว่าออกแบบให้ easy maintenance คือแบบว่าดูแลรักษา ง่ายเป็นฝาครอบเกียร์ชิ้นเดียว แล้วก็ MA เนี่ย จะ ยาวกว่า MS 4 มิล แล้วก็กว้างกว่า 5 มิล ไม่รู้จริงหรือเปล่า ลองไป เทียบกันดูฮะ MA ยาวกว่า MS 4 มิล แล้วก็กว้างกว่า 5 มิล ไม่รู้เหมือนกัน ลองไปเทียบดูเขาบอกว่าเพื่อความเสถียรครับในการวิ่งทางตรง เพราะฉะนั้น เขาบอกมาอย่างนี้แล้วอ่ะก็แปลว่าทางตรงเนี่ย MA จะวิ่งดีกว่า เชื่อว่างั้นนะครับ แล้วก็ปีกข้าง เติมเข้ามาใน MS เขาไม่มี MS เขาไม่มี เลยต้องเติมปีกข้างขึ้นมาเองนะ อันนี้เขามีมาด้วย แล้วก็มีให้มา หลายรูเพื่อที่เราจะได้แบบ จะใส่ ปีกข้าง แบบไหนก็ได้แล้วแต่ที่เราอยากจะใส่ฮะ จะใส่เข้าใส่ออกใส่พลิกใส่ด้านอะไรก็ แล้วแต่เราต้องการ ครับผม แล้วในเว็บเขาบอกว่า Aerodynamic ครับ เนี่ยฮะ เขาบอกว่าลมเข้าทางนี้แล้วก็ออกทางนี้ไป ซึ่ง รถมันวิ่งในรางผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ aero หรือเปล่านะ แล้วต่อมาก็คือเรื่อง ฐานเรื่องรางฐาน บอกว่า แยกกันเป็น4จุดเพื่อแบบว่า ป้องกันการช็อต กันเกิดขึ้น นะฮะ แล้วก็ป้องกันการ เพื่อ เวลาวิ่งเร็วๆอะไรเงี้ยมันจะแบบ เกิด เขาเขียนประมาณเนี้ย แล้วก็ที่จุดที่เพิ่มมันก็คือ ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะตัวในกล่องเนี่ย เขาจะมี เบรกหลังมาให้ เหมือนกับ ตัว AR ครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ คือเขาเอาของ AR มาใช้เลย ใช้ดีไซน์เดียวกับ AR เลย ตามในเว็บไซต์นะฮะ เขาจะบอกว่า เอา MS บวกกับ AR จะได้ MA ฮะ เพราะฉะนั้น MA ก็คือพัฒนามาจาก MS กับ AR มารวมกัน จะมาพร้อมกับ roller 6 ตัว ซึ่งจะเสถียรกว่า MS ครับ ต่อไปเป็น MS นะครับ MS จะแยกมา 3 ชิ้นส่วน หน้ากลางหลัง เราสามารถแบบว่ามีหลายๆแบบมาปรับเปลี่ยนได้ ข้อดี ของ MS ก็คือ ฮะด้วยความที่มันสั้นกว่า ตามที่สเปคเขาบอกนะครับ มันสั้นกว่า ฐานล้อจะ 80 มิลครับ ก็จะได้เปรียบ ตอนเข้าโค้ง ครับผม แล้วก็ สามารถใส่ล้อโตได้โดยที่แบบว่าไม่เสียการทรงตัวมากนัก แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็คือเรามากลับมา มอเตอร์หลังก็คือเป็น AR ครับผม AR เขาบอกว่า ออกแบบมาเพื่อ ง่ายต่อการ ปรับแต่งแล้วก็ดูแลรักษาก็คือ รางฐานฮะเขาจะอยู่ข้างล่าง เปิดง่ายไม่ต้องเปิด body แต่เวลาเปลี่ยนฐานแล้วก็เผลอเปิด body ทุกทีครับ ก็ ข้อดีของเขาคือมี roller มาให้6ตัวก็จะเสถียรกว่า พวกที่มี roller แค่4นะฮะหมายถึงแกะกล่องนะครับ ระยะยาว82 มิลครับ จะยาวกว่า MS จะยาวกว่า MS ครับผมMA กับ MS เนี่ยผมไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ MA ก็คันล่าสุดที่เพิ่งทำก็เป็นคันนี้ครับ ก็ให้ดูว่าทำไม ไม่ใช้ อันที่เป็นมัลติเพราะว่า ตามหลัก เวลาน้ำหนักนะมันควรจะอยู่จุดต่ำสุดของรถนะฮะตามที่ผมเข้าใจนะครับก็คือ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันผิดหรือมันถูกแต่ผมเข้าใจว่ามันถูก ก็คือ ให้น้ำหนักเนี่ยอยู่ต่ำที่สุดของรถเท่าที่เป็นจะทำได้ แต่อย่างอันนี้มันอยู่ข้างบนใช่ไหมฮะ มันทำได้แค่นี้มันต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้ว อันนี้ก็คือต่ำที่สุดก็เอาไม้ใส่ไว้ข้างล่างนะฮะอันนี้ก็ต่ำที่สุดเพราะบางคนมาขึ้นมาอยู่ข้างบนอาจจะเป็นเพราะ แล้วแต่ความเชื่ออะไรเงี้ยครับแล้วแต่ นะฮะก็ทำเสาไว้ใส่ต่ำๆครับ ก็ ผมก็ไม่ได้ เก่งมากอะไรก็ลองผิดลองถูกครับ ก็เป็นไกด์ให้เพื่อนๆ มือใหม่ หัดเล่นอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ จะลองทำตามผมหรือจะลองทำตรงข้ามกับผมคือสุดท้ายมันต้องลองนะครับ เราจะได้รู้ว่ามันอาการมันเป็นยังไง มันทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นแล้วแต่กับ สนามด้วยครับว่า ลายมันเป็นยังไงโดดยากแค่ไหนอะไรเงี้ยครับก็ ต้องลองปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ ก็มา MS ก็ไม่มีอะไรครับก็ ล้อมันโตผมเลยต้องเปลี่ยนทดเกียร์ลงมา แค่นี้เอง อันนี้เซตไว้ตอนสนามซีคอนเดือนตุลาครับ วิ่งอย่างนี้ใช้โลพลาสติกเพราะว่าให้มัน ช้าๆหน่อย เพราะว่าสนามนั้นมันเป็นหลังเต่า2อันแล้วก็ตรงกลางมีหญ้าครับก็เลย จะยกเบรกสูงขึ้นนิดนึงระยะเบรกก็เนี่ยล้อก็สูง ต่อมาก็เป็น AR ครับ AR ตัวนี้เป็น AR ตัวที่ ได้ที่2รุ่น Japan ครับของ Hobby Bar ครับผม เมื่อเดือน 11 เดือนพฤศจิกา ก็ มีโชคด้วยครับ ก็ได้มานิดหน่อย นี่ก็ เบรกติดยาวๆถามว่าไอ้ขาวๆนี่อะไรก็ ไอ้พวกซองที่ไม่ใช้ ซองที่ไม่ใช้ครับ ซองนี่ครับเนี่ยครับ ตัดออกมาพับให้เป็นองศา แล้วก็เบรกเราก็จะได้เป็นองศาฮะ ก็นี่ฮะนะครับ ขึ้นเสาไว้ให้ตุ้มต่ำๆ roller เสา roller เดี๋ยวนี้ผมฮิตใช้ แกนมอเตอร์ครับ เพราะว่า เวลาโดดแหกหรือมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เสามันไม่เบี้ยวฮะ ถ้าเกิดว่าเวลาเราแข่งเนี่ย เสาเบี้ยวเนี่ย เราต้องเปลี่ยนใหม่บ่อย ก็ ขี้เกียจนะครับ ขี้เกียจเปลี่ยนเสา พูดตามตรง ขี้เกียจเปลี่ยนเสา ใส่เสามอเตอร์มันเลย ฮะ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เนี่ยครับ ดูองศาโลหน้าครับ ถ้าไม่มีองเนี่ยก็คือหน้าจิก ถ้าไม่มีองศาเลยมันก็ ฮะ มันก็แหกแค่นั้นเอง ง่ายๆ ฮะ อย่าเจาะลึกเยอะเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวตอนอื่นไม่มีอะไรพูด ฮะ อันนี้ก็คือของ ตัวแข่ง Hobby Bar ล่าสุดครับ ก็ไม่มีอะไรฮะ ก็ AR เหมือนเดิม หน้าตัดใส่โล 19 ตั้งล้อขึ้นมาเป็น stabilize อยากทำตามก็ได้ครับ แต่ต้องเจียขอบออกให้หมด ไม่งั้นมัน เกิน มันผิดกติกาครับผม ฮะ ก็ไม่มีอะไร ก็เนี่ยเบรก ธรรมดา ฮะ ติดเทปให้มันลื่นนิดนึง เพราะไม่งั้นมันจะเบรกจึกมากมากไปฮะ คือ ถามว่าติดน้อยติดเยอะเท่าไหร่ ต้องไปซ้อมครับ ต้องไป test ดู ฮะ ก็เหมือนเดิมฮะ เนี่ย ผมก็ยึดทฤษฎีเดิม แต่จริงๆเสานี่สั้นไปนิดนึง นะฮะ ก็ให้มันอยู่ต่ำๆ ให้ตุ้มอยู่ต่ำๆนะ ไม่มีอะไร วิ่ง power dash นะครับผม วันนั้นใครเชียร์ผมอยู่ก็ขอบคุณนะ มาเชียร์มาช่วยมาลุ้นกันครับผม ข้อดีของ AR ก็อย่างที่บอกฮะ มันรุ่นใหม่ โครงมันมาทั้งชิ้น ฮะ ก็ อะไรอะสวิตช์ง่าย ก็คือแบบว่าถอดประกอบซ่อมง่ายอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีอะไรให้เล่นหลายอย่าง แล้วก็โครงมันก็แข็งแรงฮะ เวลา โดดกระแทกอะไรก็แบบเนี่ยครับ มัน อาการมันบิดเนี่ยมันแบบโอ้โหน้อยมากเลย ถ้าไม่เชื่อลองไปบิดอันอื่นดูสมมุติอ่ะ บิด Super Two ผมบิด Super Two ให้ดูนี่ Super Two คันแรกของผม ปกติไม่ได้เล่นเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ ล้อเนี่ยโอ้โหเนี่ยเบี้ยวอย่างนี้เลยบิดที ฮะเป็น AR เหรอ บิดไปดิ ฮะ เนี่ย แทบจะไม่บิดเลยฮะโอ้บิดไปน้อยมากยิ่ง MS ไม่ต้องพูดถึงบิดไม่ไปเลย แค่นี้แล้วกันครับ MA MS AR ถ้ามีคำถามเพิ่มเติม ถามได้เลยนะครับเดี๋ยวมาลงเพิ่มจุ๊กกุ่ยMini 4 Wheel ขอบคุณครับ